สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่เคารพรักครับวันศุกร์ที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2025 เมื่อวานเราเพิ่งฉลองคริสต์มาสไป วันนี้พระศาสนจักรให้เราฉลอง นักบุญสเตเฟนปฐมมรณสักขีคือเป็นคนแรกที่ตายและก็เพื่อยืนยันถึงพระเยซูเจ้านะครับ ในสมัยของพระองค์นั่นเองนะครับก็มีเขียนถึงท่านนักบุญสเตเฟนไว้ เหมือนกันนะครับในบทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญเปนเยซิอุสแห่งลุสพระสังฆราชในหัวข้อบอกความรักเป็นอาวุธเขียนไว้บอกว่าความรักซึ่งนำพระคริสต์เจ้าจากสวรรค์มาสู่โลกได้ยกสเตเฟนจากโลกขึ้นสู่สวรรค์ ความรักนี้ได้ส่องแสงอยู่ในพระมหากษัตริย์ก่อนและภายหลังก็ส่องแสงในทหารของพระองค์ด้วย ความรักนั้นเป็นอาวุธแห่งของสเตเฟนซึ่งท่านได้รับได้ในการใช้สู้ ในการรบสู้และมีชัยได้รับมงกุฎ สมตามความหมายชื่อของท่าน ความรักต่อพระเป็นเจ้าทำให้ท่านยอมจำนนต่อฝูงชนที่มุ่งทำร้ายท่านอย่างโหดร้ายทารุณ ด้วยความรักต่อเพื่อนมนุษย์ท่านได้ภาวนาให้ผู้ที่ทำร้ายท่านด้วยการเอาหินทุ่มความรักดลใจให้ท่านตำหนิผู้ที่กระทำผิดเพื่อพวกเขาจะได้กลับใจใช้โทษความรักทำให้ท่านภาวนาให้แก่ผู้ที่ทำร้ายท่าน เพื่อพวกเขาจะได้พ้นจากการถูกลงโทษด้วยพลังแห่งความรักทำให้ท่านเข้มแข็ง สามารถเอาชนะความบ้าคลั่งและโหดร้ายของเซาโลจนพิชิตผู้ที่เบียดเบียนท่านในโลกนี้ให้ได้กลับเป็นเพื่อนของท่านในสวรรค์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และความรักมั่นคงท่านรอคอยการกลับใจของผู้ที่ท่านไม่อาจจะกล่าวเตือนได้ด้วยการอธิษฐานภาวนาในที่สุดเวลานี้เปาโลได้ชื่นชมยินดีกับสเตเฟนท่านอยู่ในความสว่างเจิดจ้าแห่งสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้าพร้อมกับสเตเฟนท่านก็ยินดีและครองราชย์ร่วมกันสเตเฟนล่วงลับไปก่อน โดยถูกเซาโลทุ่มหินจนสิ้นชีวิตแต่เปาโลตามไปภายหลังด้วยความช่วยเหลือของสเตเฟนที่ภาวนาให้พี่น้องที่รักนี่คือชีวิตที่แท้จริงซึ่งทำให้เปาโลนั้น ไม่อายที่จะได้ฆ่าสเตเฟนและสเตเฟนก็ยินดีที่ได้เป็นมิตรกับเปาโล และความรักทำให้ท่านทั้งสองเปี่ยมล้นด้วยความยินดี เป็นความรักของสเตเฟนที่ได้ มีชัยต่อความโหดร้ายของฝูงชนเพราะเป็นความรักของเปาโลซึ่งปกปิดบาปมากมายของท่านเพราะความรักนี้เองท่านทั้งสองจึงได้รับอาณาจักรสวรรค์เป็นรางวัลแท้จริงแล้วความรักคือท่อธารแห่งความดีทั้งหลายเป็นเครื่องป้องกันที่เข้มแข็งและเป็นหนทางนำไปสู่สวรรค์ผู้ที่ดำเนินในความรักไม่อาจหลงทางและไม่ต้องกลัวหวาดกลัวความรักนำทางปกป้องคุ้มครองและนำเขาไปสู่จุดหมายปลายทางพี่น้องที่รักพระคริสต์เจ้าทรงโปรดให้ความรักนั้นเป็นบันไดซึ่งคริสตชนทุกคนสามารถขึ้นไปยังสวรรค์ฉะนั้นจงยึดมั่นในความรักอย่างจริงใจจงปฏิบัติต่อกันและกันด้วยความรักและโดยอาศัยความรักท่านจะได้เข้าสู่อาณาจักรสวรรค์พร้อมหน้ากันครับพี่น้องหลังจากเราก็ทราบดีหลังจากที่พระเยซูเจ้าถูกจับถูกทรมานและสิ้นพระชนม์บนกางเขนเสด็จกลับเป็นขึ้นมาแล้วพระศาสนจักรก็ได้ค่อยๆเปิดตัวค่อยๆเป็นที่รู้จักโดยบรรดาพระสาวกนั้นนักบุญเปโตรและบรรดาพระสาวกก็ได้ประกาศได้เทศได้สอนแล้วก็มีผู้ที่ติดตามคำสอนตามอย่างที่พระเยซูเจ้าทรงสอนนั้นก็มากมายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขณะนั้นเองเปาโลซึ่งนั้นมีชื่อว่าซาโลก็เป็นทหารของโรมันก็รับจ้างเป็นชาวยิวแต่ว่าเป็นทหารรับจ้างก็ทำหน้าที่ที่จะเบียดเบียนที่จะไล่ล่าฆ่าฟันบรรดาคริสตชนเหมือนกัน แล้วเขาก็บอกว่าในระยะในช่วงเวลานั้นเอง นักบุญสเตเฟนซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้ามีความศรัทธาและเลื่อมใสในพระเยซูเจ้าก็ปฏิบัติตนยืนยันปฏิบัติตามความรักยืนยันว่าตนนั้นเป็นศิษย์ของพระเยซูได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างดีด้วยการดูแลช่วยเหลือคนอื่นๆและท่านก็ถูกจับผลที่สุดแล้วนะสเตเฟนก็ถูกจับแล้วก็ถูกทำร้ายถูกฆ่าตายด้วยการทุ่มหินให้ตายและเขาบอกว่าในขณะที่สเตเฟนถูกทุ่มหินนั่นเองซาโลหรือว่าภายหลังเมื่อกลับใจแล้วเป็นเปาโลก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับอยู่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นด้วย แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ตรงนั้นและภายหลังเปาโลเนี่ยซาโลก็กลับใจเราก็ทราบดีเรื่องของประวัตินักบุญเปาโลเนี่ยเราก็ทราบดีสาเหตุก็เพราะว่านักบุญสเตเฟนนั้นก็ภาวนาแล้วก็เป็นแบบอย่างที่จะขอพระเจ้าเพื่อทุกๆคนที่ทำร้ายท่านที่เบียดเบียนท่านนั้นแล้วก็แน่นอนคำภาวนาของสเตเฟนเขาก็เชื่อกันว่าก็ทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเป็นเจ้าทรงฟังและพระองค์ก็ทรง เรียกและก็เลือกเปาโลให้เป็นศิษย์เอก เราก็ทราบภายหลังนักบุญเปาโลก็ เป็นศิษย์เอกที่กล้าหาญและในจิตใจของท่านนั้นท่านก็สำนึกอยู่เสมอ ระลึกอยู่เสมอว่าครั้งหนึ่งนั้นท่านได้ทำผิดพลาดด้วยการ เบียดเบียนบรรดาคริสตชน ไล่ล่าฆ่าฟันบรรดาคริสตชนในสมัยนั้น และผลที่สุดท่านก็ยืนยันและยืนหยัดเป็นประกาศกผู้ยิ่งใหญ่ในพระธรรมใหม่เลยแรกๆไปเทศไปสอนตามหัวเมืองต่างๆ ถึงองค์พระเยซูเจ้าถึงความรักของพระองค์แล้วก็ ผลที่สุดแล้วท่านก็ถูก ประหารชีวิตด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราขอให้ทั้งนักบุญสเตเฟนปฐมมรสขีองค์แรกและนักบุญเปาโลซึ่งภายหลังกลับใจและก็ติดตามหนทางของพระเยซูเจ้าทั้งสองท่านนั้นได้ภาวนาเพื่อเราทุกคนจะได้เข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อของเราที่มีต่อพระเป็นเจ้าและต่อความรอดที่พระองค์ทรงมอบให้ดำเนินชีวิตอย่างดีเสมอ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด